ตักแว็กมานิดเดียวพอนะคะ ตักปุ๊บก็หมุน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 อย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาแว็กคิ้วเราต้องแบ่งนะคะเป็น4ส่วน นะคะ 1 2 3 4 แบ่งเป็น4ส่วน เวลาทาเนาะ ทาไม้พายอะให้ทาให้วางตามขน อย่างตรงนี้นะ วางอย่างนี้นะคะ ทาจากด้านนอกแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเข้าข้างใน เวลาทาเราให้ล็อกผิวให้ตึง อย่าปล่อยให้ผิวย่น ถ้าเราไม่ล็อกนะ ผิวเวลาทามันย่นอย่างนี้ แว็กมันจะไม่จับขนเนาะ นะคะ เราต้องล็อกผิวให้ตึง แล้วค่อยๆทาเข้าข้างใน แล้วกดไม้นิดนึง กด ออกแรงกดนะ ให้แว็กแนบกับขนนะ ไม่งั้นไม่หลุดหมดนะคะ เนี่ย นี่นะ แล้วเวลาสะกิดนะคะ ล็อกผิวเหมือนกัน ตั้งฉากสะกิดจึ๊บ อย่างนี้ นะคะ อันนี้แว็กเขาเซ็ตตัวเร็ว แล้วก็ดึงปุ๊บ มือซ้ายให้ประคบทันที ประคบเบาๆ อย่างนุ่มนวลนะคะ แบบนี้เนาะ ทานะคะ ทาวางไม้ตามขนอย่างนี้นะ ตามอย่างนี้ ไม่วางอย่างนี้นะคะ ถ้าวางอย่างนี้ปุ๊บ มันกว้างไป มันจะขึ้นมาข้างบน มันไม่ได้เป็นทรงคิ้ว เราต้องทาตาม วางขน วางไม้อย่างนี้ แล้วดูจับนะคะ จับแบบนี้ จับให้ใกล้ๆโคนนิดนึง อย่าไปจับไกล จับไกลไม่มีแรงกดนะ จับใกล้ๆโคนนิดนึง จับอย่างนี้ เวลาไม่ว่าจะทาหรือว่าจะดึงต้องล็อกผิวให้ตึงนะ นี่ค่ะ สะกิดปุ๊บ สะกิดปุ๊บ ดึงนะคะ ใช้ข้อมือ ใช้ข้อมือ ไม่ใช้แขนนะคะ ใช้แค่ข้อมือเพราะว่ามันเล็กนะ แค่ข้อมือแล้วก็อีกมือหนึ่งประกบทันทีนะ เลื่อนมาประกบเบาๆ ไม่ใช่ตบอย่างนี้นะ เขาเจ็บนะคะ ปุ๊บ ประกบทันที แบบนี้นะคะ